ยกยอตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับ เราได้ปลา
ต้องดึงคนดึงแล้วปล่อย
อ้าว
ตะโกกมาหนึ่งตัว
สวิงหนี
แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า ปลามันมีเงี้ยง
นี่เงียบ
มันติดยอ ไม่รู้จะเอาลงมายังไง ดูด้วยสายตาแล้วน่าจะประมาณสัก
นั่น
กิโลกว่า
มันหมุนตัว
ๆเทียบ
จับปากนะ
เป็นปลาแม่น้ำนะครับ แม่น้ำลพบุรี
แม่มันจับมันอยู่ไหน ออกละ
ถ้าเอาออกมาแล้วโชว์หน่อยนะครับผมขอดู โอ้ไม่ง่าย
ติดนิดเดียวเอง แค่นี้อย่างเดียวเองอ่ะ มุก
ติดเงี้ยง
ถ่ายมันเห็นได้ลุงตาไม่ค่อยดี มันติด เงี้ยเดียวอ่ะ
ติดเงี้ยง
เกี่ยวยอด
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยหน่อย
โอ้โชว์หน่อยนะถ่าย
อยู่นี่ <laughs> สวกล่วง
โอ้โชว์หน่อย โอ้เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้นหลุด
นี่
โลเท่าไหร่ประมาณ โลครึ่ง ได้ไหม
ได้อยู่โลค่ะ
โลครึ่งครับ สวยงาม
เอาไว้นี่เลยไม่ต้องไปใส่นู่นนะมุก
โอเค
ครับ
แล้วไปเลย
เอา ไปต่อ ยกยอต่อ
มุกถ่าย